ใครที่กำลังเบื่อพื้นบ้านเดิมๆ ลอกสีแล้วก็ยังไม่สวย ฟังทางนี้ก่อนเลยครับ นี่คือกระเบื้องยาง PVC ลายไม้ สามสิบหก แผ่น ปูได้ ห้า ตารางเมตรต่อกล่อง ปูปุ๊บเปลี่ยนบ้านทั้งหลังทันที จากบ้านเก่าเป็นบ้านใหม่สไตล์มินิมอล คาเฟ่ ญี่ปุ่น เกาหลี ได้หมดเลย ตัวนี้ติดตั้งง่ายมาก ไม่ต้องง้อช่าง แค่ลอกแล้วแปะ ปูเองได้ที่บ้าน ประหยัดเงินไปเป็นพัน และที่สำคัญ ทนน้ำ ทนความชื้น ไม่บวม ไม่ผุ ไม่ลอกง่าย จะปูห้องนอน ห้องนั่งเล่น คอนโด ร้านค้า หรือออฟฟิศก็รอดหมด ลายไม้เนียนดูแพงเหมือนไม้จริง แต่ราคาสบายกระเป๋ามาก เวลาอยากเปลี่ยนลายก็ถอดออกได้ ไม่ทิ้งคราบ ไม่ทำลายพื้นเดิม ใครอยู่หอ อยู่คอนโดเช่าคือเหมาะสุดๆ แถมในกล่องเดียวได้ตั้ง สามสิบหก แผ่น ปูได้กว้างถึง ห้า ตารางเมตร คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้ว และตอนนี้ราคาลดแรงมาก จากหลักพันเหลือแค่หลักร้อย แถมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้ ของขายดีระดับแสนชิ้น ใครลังเลอยู่ บอกเลยว่าของหมดไวมาก ถ้าเลื่อนผ่านตอนนี้ เดี๋ยวต้องกลับมาซื้อแพงกว่าเดิมแน่นอน อยากได้บ้านใหม่ในงบไม่ถึงพัน กดที่ลิงก์นี้ได้เลยครับ